จากคลิปที่เชียร์น้องโอปอลในงานแต่งวันนั้นนะครับ น้องก็เอามงฟ้ามาฝากเราได้จริงๆครับ วันนี้เราจะไปรับน้องโอปอลกันครับ พอลง BTS ปุ๊บก็เจอน้องโอปอลเลยครับ อ่ะ หยอกหยอกรู้เลยว่าวันนี้ต้องเหนื่อยมากเลยขอเติมพลังด้วยกาแฟก่อนนะครับ พอพร้อมแล้วเราก็เดินจาก BTS เอกมัยไปท้องฟ้าจำลองกันเลยครับ พอมาถึงก็คนเยอะแล้วครับ และนี่คือรถแห่น้องโอปอลครับ ของจริงนี่สวยจึ้งเอาเรื่องเลยนะ แล้วคนก็ทยอยมากันเรื่อยๆเลยครับ เนี่ยครับใกล้เริ่มขบวนกันแล้วครับ เปิดขบวนด้วยแม่ปุ้ย TPN เลยนะครับ บอกเลยว่าแม่ enjoy และยิ้มกว้างมาก ต่อมามีขบวนม้าด้วยนะครับ บอกเลยว่าม้าน่ารักแล้วก็ขาวมากเลยครับ แล้วก็ถึงเวลาที่ขบวนแห่ของน้องโอปอลเนี่ยจะออกจากท้องฟ้าจำลองครับ น้องโอปอลอยู่บนรถเนี่ยออร่ามันสว่างไปหมดเลยครับ บอกเลยว่าดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆกับตัวแทนประเทศไทยคนนี้นะครับ ผมเชียร์มาตั้งแต่เขามา MUT เลยนะ ตามด้วยรถของคุณแม่แอลแล้วก็คุณจูเลียนะครับ ซึ่งมองหาคุณจูเลียยากมากคนบังไปหมดเลย แล้วนี่คือคุณแม่ของน้องโอปอลแม่สวยมาก บรรยากาศภาพรวมแบบเซลฟี่มาให้ดูครับ คนมันเยอะขนาดนี้เลยนะ และนี่เป็นรถที่รวมนางงามของ TPN ทั้งหมดเลยครับ มาจากทุกเวทีเลยนะครับของ TPN แล้วเราก็เจอแอนนาโสดด้วยครับ เฮ้ยแอนนาเสือ ตอนแรกผมว่าผมจะกลับแล้วล่ะครับ แต่ว่าพออยู่ในบรรยากาศตรงนั้นนะ moment มันพาไปเลยนะ ไหนก็มงฟ้ามงแรกแล้ววะอยู่ให้จบงานไปเลย แล้วต่อไปนี้ก็คือเฮ้ยเราขอเซลฟี่กับ Miss World คนแรกของประเทศไทยหน่อยสิ เนี่ยแล้วเราก็ได้ร่วมเฟรมด้วยก็คือ complete แล้วครับวันนี้สิ่งที่ทำให้ผมขนลุกตลอดเลยก็คือมีเสียงเรียกโอปอโอปอโอปอเนี่ยตลอดทางเลยครับ ให้เห็นว่าทุกคนเนี่ยยินดีกับมงฟ้ามงนี้มากๆจริงๆนะครับมันมาจากความสามารถแล้วก็ความตั้งใจของน้องเขาจริง ๆ ด้วยพลังของทุกคนที่มาครับบอกได้เลยว่าทุกคนภูมิใจในตัวโอปอที่ไปเอามงฟ้ามงนี้มาให้ประเทศไทยได้อย่างมาก ๆเลยครับผมสามารถพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่าฉันเกิดในยุคนางงามโลกคนแรกของประเทศไทย